ไอ้กูลืมดิ่ง
มี มีเยอะไหมกูเห็นตี้หนึ่งอาจจะมากกว่านั้น
สองตี
สองเลยเหรอ เออสองก็สอง
ตัวใครวะแค่สองตีไอ้เหี้ยยิงหมด
พ่อมึงปิงกูเกือบสี่ร้อยสามร้อยสามร้อยต้นๆเลยนะเว้ย
นะสามร้อยหก
เดี๋ยวยิงให้ดูยิงโชว์ยิงโชว์
สามร้อยสามร้อยห้าสิบหกอ่ะ ถือว่าเยอะไหม
ยิงโมเด็กมาดู
ไอ้เนี่ยบ้านกูบ้านจุดยุทธศาสตร์สามทิศสี่ทิศ
ไหนสามตรงสามที่ไม่เห็นมีใครลง
นะทำให้ตื่นเฉยๆ เนี่ยเชื่อยัง
เอเค สวย
เอเคมีเสียงตีนใกล้ๆพี่
อ่ะฮะได้ละ
ไอ้เหี้ยโหลด กวย
สวย
รูดรูด
สวย
ชุบได้นะ คิวชุบได้ก็ขึ้นมา ไปเคลียร์
ได้
เฮ้ยเอาว่ะสายแบก
ก่อนนะ
ได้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 
จงไม่เห็นกู
เดี๋ยวทำไมเลือดกูเป็นสีแดงวะ
ไม่มีคนใกล้กู
ชานกำนอน
สีเลือดก่อน
นั่นแหละพี่อีตัวที่ยังนี่
กูเปลี่ยนสีเลือดอยู่
ดาวหนึ่ง
ควายกูเปลี่ยนสีเลือดอยู่ไอ้สัส
จง จงไม่เห็นกู
ไอ้แสบกูเปลี่ยนสีเลือด อ้าวตา
มึงอยู่ไหนเนี่ยสกายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในตึกเลย
อ๋อไอสัตว์มองไม่เห็น
ไอ้สัตว์กูเปลี่ยนสีเลือดอยู่
ไม่ซ้ำใช่ไหมเดี๋ยวกูชุบได้ ไม่ซ้ำเดี๋ยวชุบได้รอก่อนรอก่อนรอก่อน
กูเจโลเลย
ยามีไหมยามีไหม
มีมีมี
มีนะโอเค ไอ้เหี้ยไก่
ขึ้นมาแล้ว
ทำไมไม่ซ้ำอ่ะ
เออ มันจะให้มันทำหอ
มันขึ้นมาแล้ว
เห็นแล้วสองตัวนี่ไง
แล้วข้างหน้ากูเลยแสบข้างหน้ากูเลยจุกหน้ากู
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ปั๊มยาก่อน รอก่อน มาหน่อยดิ
อยู่ข้างบนเลยมันอยู่ข้างหน้ากูเลยกูเปลี่ยนสีเลือดอยู่ไอ้แซด
เขาเพื่อนเลย
ยิงกูเลย อืม
โอ้ซ้ำ ไม่ซ้ำใช่ไหม
อืม
กินค้ำไปก่อนดิเดี๋ยวกูไปนี่ให้
หมอน
ปั๊มยา ไอ้เหี้ยตก
ชุบยังอ่ะ ไม่ชุบเหรอชุบดิโอเค เอาคีวิซัตดีกว่า
ต้นเกม คิว บี แซด ดีกว่าพี่
อืม
คิว บี แซด มันลั่นไวกว่า
ไม่อยากได้ เอ เค เลยว่ะ แต่ต้องเอาอ่ะเออ
ยืน
เออเอา เอ เค นี่แหละ มีอีกนะเว้ย
ทิ้งคูณสามไปแล้วนะ
คุณสามกูเก็บไปแล้ว
ดาวนะ
ไม่ เอ เค ก็ไม่ใช้ดีกว่าทิ้งแม่งเลย แม่งดีดไอ้เหี้ย ไม่ชอบ กูปืนเดียวนี่แหละ
ข้างผมตัว
อยู่มี เออเออมีมีเสียงตีนใกล้กู สวย บอทหรือคนวะนั่นนั่นน่ะ
กูเอียงคอบ่ได้กูเอียงคอ ตั้งนะกูเอียงคอบ่ได้ รีเซ็ตไปหนึ่งที เอียงคอได้ยังทีนี้โอเคเอียงคอได้แล้วงั้นปรับใหม่ไม่หมด
เลื่อน
พีพีซัของแต่งเต็มอ่ะ เต็มเลยอ่ะ มีคนใกล้กู ดาว นี่ เอ็ม สิบหก ซ้ำแม่งเลยเออต้องอย่างนี้ดิ เย็ดเคค่ะ เอาดีปะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ็ม สิบหก เคาะนี่แหละสัตว์กูว่าโอเคแล้ว
นะ
ทำ quest ในตัวไง
กดอยู่ไหนอะ
ข้างข้างหน้าผมข้างหน้าผมตัวข้างหน้าผมตัว
ทราบทราบทราบ
ข้างหลังผมมันเข้ามาในบ้านกูแล้วไอ้สัสเข้ามาในบ้านกูแล้ว
แปดสิบเมตรอะวิ่งอยู่อะ บ้านไหนอะ ไหนว่าไม่มีเลย เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ยเฮ้ยตายเลย
อืมไอ้สัส
ไม่กูต้องการเอาสิบหกข้าวเว้ย ถุงเขียวเก็บดิ
อยากได้ยาน้ำอ่ะ
กูไม่มีถุงเขียวเก็บดิ อยากได้คูณหกอะไม่เอาคูณสี่อะ ยากมาก
บ่มียาน้ำอ่ะ
วิคูณสี่ยัดแค่ กูเล่นได้ละ คูณสามเหลือใครเอา มีไหมไม่มีทิ้งนะไปละเนี่ย
I got supplies.
โสด
มึงก็ถามกูอ่ะกูมี first aid หรือยังกูมันนั่งชุบพวกมึงสามสี่สองสองสามรอบเนี่ย first aid กูยังไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่มีกูไม่มี first กูมีมี bandage สิบอันแล้วเนี่ยอยากได้ first aid อ่า first aid ได้แล้วโอเคสวย
แบนดง bandage first อง first aid ก็ไม่มีกับ
ให้เอาคูณสองปะไม่ไม่น่ามีมั้ง
โอ้โคบเลย
เก็บให้อยู่นะแต่ว่ากระเป๋าเต็มกูทิ้งกูมีทั้งสองสามสี่ตอนเนี้ยสามใช้อยู่สองไม่ใช้สี่ใช้อยู่
เก็บกระสุน snipe
ปาล์มแล้วอ่ะ อ่ะ ปาล์มหมดแล้วตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย ไทเอ็มสี่
ขอ
เดี๋ยวเผื่อพี่
เอาวะเอา นะโอเคเก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว
I got supplies.
หายากก็ไปไทเอ็มสี่บอกเลยไอ้เหี้ย
มันไม่หา
เจอกันที่ Bootcamp
โอเค
Bootcamp ห้องพาราไดซ์
ไม่ไทเอ็มสี่ให้ใครก่อนให้สกายก่อนแล้วกันใกล้กว่า
ให้ผมก่อน
ให้ผมผมพ่อผม
ผมมีประโยชน์กว่าสกายวอล์กเกอร์
แม่งผมแม่งไปโคตรไกลเกะกะกระเป๋ากูมาสกายมาเอาจากกูไปก่อนไป ไทเอ็มสี่อะทิ้งให้แล้ว มับ เรามีรถไม่ต้องรีบ รถมอไซค์นั่งได้สองคนอีกคนต้องทิ้งทิ้งที่แถวนี้แหละ เดี๋ยววิ่งไปดีกว่ามั้งเนาะ เผื่อเจอเผื่อเจอตีน มอไซค์อยู่นั่น เอสอีไกลๆเลย
คูณสี่ บ้านหลังนี้มีคูณสี่นะ
อ่ะคุณสี่มีแล้ว
สนใจ
คุณสองทิ้งแล้วนะไม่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 มีแล้วคุณสองทิ้งแล้ว เอ๊ะเกาะเกาะสองเต็มเต็มสวย แชมป์หน้าตาเนี้ย ยาน้ำมีห้ากระมีห้ากระป๋องแล้ววะเก็บแต่ศพมา สักศพหนึ่งอะที่มีคนไม่เก็บ ไอ้เหี้ยตายเลย โอ้แม่งเอ้ย
เสียงสาวคาร์ดมันแปลกๆว่ะกูคิดเพลงเขา
มี เอ็ม สี่ สกายที่ศพล่าสุด ศพบอท กูไม่ใช้
เอ็มสี่ เอ็มสองสี่
ไม่กูไม่อยากใช้ เอ็ม สี่ ใช้ เอ็ม สิบหก อยู่ ไปเลยไอ้เหี้ยไม่แก
เอ็มสี่
เซ็งเป็ดอะ
เอ็มสี่ เอ็มสี่มีแล้ว
กำลังไปกำลังไป
อยู่ไหนวะกูยิงมาก กูบ่ได้ฆ่าเลยเนี่ย เขาฆ่ากันหมดเลยอ่ะ
มันก็
มีคุณมีคุณสี่เหลือใครเอาไหม เอาเปล่ากิน โอเคไม่เอานะ
ไม่เอามี คน
ไม่เอาไม่เอากูทิ้ง กูมาร์กไว้ให้ กูมีคุณหกสองอันตอนเนี้ยอร่อยอืม
I got supplies.
กูได้แล้วแบนเดด ห้าอัน อันนี้แชมป์แล้วอ่ะ กินเก็บไปสักยี่สิบตัวเราแชมป์เลยเอ้ยคนคนคน
เอาอะไรไปแชมป์วะ
เพื่อนโดนเพื่อนโดนอ๋อเพื่อนเพื่อนตายเลยนี่หว่าโอเคโอเค
ไม่
ตกใจที่คนไม่เกี้กระโดดได้หันไปกระโดดได้แต่เพื่อนฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลย
I got supplies.
บวกสามเหรอมีแล้ว
ไม่มีควยอะไรเลยเกมนี้แม่งพาราไดแม่งก็ฟาร์มไปหมดเลยนะ ไม่เหลือคนให้ยิงด้วย อ๋อ ไอ้ โจนจนไม่ได้เล่นเกม แม่งฟาร์มไปหมดเลยเหี้ย
นี่ไงหมวกสามใครไม่มีอะ อยากได้ยาน้ำอ่ะ ยาน้ำยาน้ำกูศูนย์อ่ะแต่เลือดเลือดกูเต็มอยู่นะแต่กูศูนย์เลยนะได้ข่าว เฮ้ยกูเจอยาน้ำเว้ยเสร็จกูไอสัตว์กูบอกเลย ไอ เอ็ม สี่ กินได้ได้แล้วมั้ง
ยังเลย
ยัง
I got supplies.
เจออะไรเลยอ่ะเกมนี้
อ่ะเดี๋ยวเก็บเก็บไว้ให้อ่ะไกลร้อยกว่าเมตร เนี่ย first aid
โอ้ยตีห้าแล้วนี่หว่า โอ้ยเดี๋ยวเด็กก็ไปโรงเรียนกันแล้วเนี่ย อาร์ วี เนี่ย แชมป์ไหมเหี้ยเกมนี้ไม่ทำอะไร
อ๋อจะไป อาร์ โอ วี แล้วใช่ป่ะโอเคโอเค
เดี๋ยวก็ไปยังไม่ใช่ตอนเนี้ยแม่งยังไม่ได้เล่นเลย พับจี ไอ้เหี้ย แม่งหาห้องไม่เจอไม่ได้เล่นเลย
ไม่กูจะกูจะชวนไอ้สกายเล่นต่อไม่ใช่หรอก เล่นต่อสักชั่วโมงไปเล่นเอเชียก็ได้เก็บแรงเก็บแรงขึ้นจักนิดนึง
เล่นด้วย ดี อาร์ วี เออ แม่งหาห้องไม่เจอเบื่อต้องหาห้อง
เฮ้ย
แบบนอน
เฮ้ยไม่ได้
ไปของหนูของหนูของหนู
เดี๋ยวนี้ stream อาร์ วี ตอนเช้า stream ไม่
คนนั้นน่ะ ดาว
ผมว่ากูสนนะ
ไม่ใช่ stream PUBG
เฮ้ยมึงแย่งรัดกูทำไมวะทำ
ช่วงเช้า
quest
ตอนที่กูตื่น แล้วก็ stream โอ้โห
ร้านกูก่อน
เหี้ย
แล้วก็ stream ไอ อาร์ วี ช่วงเย็นๆ
โอ้โอ้ไอยพี่ในนี้มีตัวหนึ่ง
ลงล่างข้างบน
รู้ว่าเสียงติดแล้ว
เฮ้ยข้างล่าง
อืม อืม
เออสิบหกสองอันเออต้องอย่างนี้ดิ เออคูณแปดเอามาหาพ่อมึงเหรอไปแล้ว
เอามามาเอามามา
อยู่ที่ศพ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 ติดเขาเลย ศพนอกวงอ่ะไม่ได้ศพติดเขาเลยนอกวงออกมานอกวงไปอีก มีสามศพอ่ะกูยิงไปสามตัวเมื่อกี้ หาเจอปะเนี่ย
ขอบเขา
ถ้ากูไปหาให้กูเจอนะ ไม่มีคน
เฮ้ย โอ้โหโดนซ้ำด้วย
ไม่ต้องไม่
ตายตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหตรงนั้นเลยเหรอ กินกำลังไป แถมแล้วเนี่ยตายเนี่ยถ้ากินไม่ตายก่อนอ่ะ เดี๋ยวกูแบบตุยตุดมาให้
อืม
<coughs> กูแปดคิวแล้วอ่ะ คนละยี่สิบคิวไปอ๋อไม่ถึงนะ
อืม
กูกำลังไปกิน
โอ้ยว่าช็อตเมื่อกี้
กำลังไปกำลังไป สองร้อยเมตรสองร้อยเมตรใจเย็น
อืมไม่ตัวนะ
โอ้ยเฮียย่าบัง
ตรงไหนบอกรู้หน่อย ไม่เห็นเว้ย
โอ้ยเหี้ย เอ ดับเบิลยู
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยผมมองไม่เห็นเอ้ยเห็นแล้ว
ตรงบ้านตรงบ้านเหลือตัวเดียวเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยสัตว์
ชุบกันแล้วชุบกันแล้วสองตัวสองตัวสอง
ไม่กูยิงไม่โดนเลยเฮีย
อ๋อสิบหก
ดาวหนึ่ง
ออกขวา
ออกซ้ายให้ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน สวย มีคุณสี่เหลือ
มาทำอะไร เบส ก่อสาม
หืม
แกไปตอบแล้วใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้ว เอ ดับเบิลยู ใครก็ทิ้งเมดคิดไปแล้วกูหยิบมาเลย
<laughs> กูทิ้งนี่แหละ กูไม่ใช้เบ็ดคิดอะ
ปั๊มน้ำ มันมาตู้วง
test test test
เฮ้ย
เก็บเสียงเก็บเสียง test เก็บเสียง มีเหรอบ้าน ไหนวะยิงไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยบ้านมีอีกปะ
บอก
น่าจะตรงนั้นมีมีอีกปะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะปั๊บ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 
ไม่มี เอ็ม สองสี่เอาเปล่าเอาแล้วกันไหนก็ไหนๆแล้ว เฮ้ยคนมา หลังกูเอาโอ้ยสกายสัตว์ตกใจ
บ้านมีคนรอ
เดี๋ยวดูให้กูเข้าหลังขวาเลยหลังใกล้
เดี๋ยวตาม
หลังใกล้เคลียร์ หลังใกล้เคลียร์เดี๋ยวไปหลังไกลให้
ไม่น่ามีนะ
น้ำอยู่ด้วย
บ้านไม่มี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 
ไม่มีไม่มีแต่มีศพแต่ไม่มีคน ไม่มีว่ะ
มันส่องอะไรของมันวะ มันส่องอะไรของมัน
ออกจนสุดแมปไปเฮีย
แจมน่าจะตายเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดดมันขึ้น อาวีตอนไหนน่าจะเกมนี้พี่
ดูดิเขาจะไป อาร์ วี กันแล้วอะ แล้วกูอะเหงาอีกแล้วเนี่ย
พี่ก่อนได้ไหมพี่
ไอ้กูได้กระทาแล้ว
ว่าคนนะ
คนหมด
ที่เดียวกันนะเนี่ย คือใจคอกูว่ามันอยู่ทางนี้เว้ยเนี่ยสามร้อยสามสิบเนี่ย เดานะ
หึหึมีคนมา
สามร้อยสามสิบห้อง
อยู่หลังหิน
เออ
หลังหินหน้ากูเลยเนี่ยไอ้เหี้ยหัวโดนหัวเลย
น็อก
ไอ้เหี้ยตักโดนหัวไปเลย ตัวท้ายอยู่หลังหิน
เนี่ยแหละ เออ
อืม
ไม่เบสเบสเบสคือกูยืนอยู่ข้างมันเว้ยกูหันมาไอ้เหี้ยแม่งส่องใครวะโป้งหัวแม่งเลย
ทองใครวะ เออ สิบคิวไป
เหี้ย
เออ เนี่ย